กับปมการสอบสองสสของก้าวไกลเนี่ยแม่กำลังเป็นประเด็น Talk of the Town กันอยู่ในขณะนี้เลยนะคะทุกคนก็อันสืบเนื่องมาจากว่า ผลสอบออกมาเนี่ยผิดทั้งคู่นะคะแต่ว่าตอนโหวตว่า เห็นด้วยกับการให้ขับไหมอ่าแอนตั้งหลักอย่างนี้ก่อนนะ สองสสท่านนี้ผลสอบออกมาว่าผิดจริง พรรคจึงมีมติให้ขับออกทีนี้ก็ต้องมีการโหวตอ่าเพื่อที่จะรับรองในมติในการขับออกจากพรรค ปรากฏว่า คนหนึ่งรอดคนหนึ่งร่วงเอ้าผิดเหมือนกันแต่ทำไมผลออกมาเป็นอย่างนี้ก็เลยกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ในขณะนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวแอนจะพาไปดูหน่อยค่ะกับข้อกล่าวหาเกี่ยวกับการคุกคามทางเพศของสสก้าวไกลในสองกรณี กรรมการบริหารพรรคเนี่ยนะคะได้พิจารณาข้อเท็จจริงแล้วก็มีมติว่าทั้งสองกรณีเนี่ยมีพฤติการที่คุกคามทางเพศจริงนะคะแล้วก็ผิดวินัยร้ายแรงของพรรคโดยเสนอให้ขับพ้นจากสมาชิกพรรค ทีนี้ เมื่อมีข้อเสนอดังกล่าวเนี่ยค่ะ รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันก็คือ หกสิบ เนี่ยเขากำหนดเอาไว้นะคะว่าการขับสส จะต้องเป็นการลงมติในที่ประชุมร่วมกันระหว่างสสและกรรมการบริหารพรรค โดยการลงมตินี้เนี่ยนะคะจะต้องได้รับเสียง สามในสี่ ของจำนวนสสและกรรมการบริหารพรรคทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ ไม่ใช่แค่ที่มาประชุมนะคะ ทั้งพรรคเนี่ยมีเท่าไหร่ก็ใช้เกณฑ์นั้นเลยซึ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบหกเสียงจากหนึ่งร้อยห้าสิบสี่เสียงผลปรากฏค่ะทุกคน กรรมการที่มาร่วมประชุมเมื่อวานนี้เนี่ย มีอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดคน พอลงมติเนี่ยนะคะ เคสแรกก็คือสสแจ้วุฒิพงษ์ทองเหลาปราจีนบุรี หนึ่งร้อยยี่สิบคนลงมติให้ขับออกก็เลยทำให้การขับออกเนี่ยมันเกิดขึ้นได้เพราะว่ามีเสียงมากกว่าหนึ่งร้อยสิบหกเสียงตามเกณฑ์สามในสี่ ทีนี้อีกคนหนึ่งสสปูอัดชัยยามพวันมั่นเพียรจิตกทมเนี่ย หนึ่งร้อยหกคนค่ะที่ลงมติให้ขับออก ซึ่ง มันขับออกไม่ได้เพราะว่าเสียงน่ะมันน้อยกว่าเกณฑ์ที่ ควรจะต้องได้เกินหนึ่งร้อยสิบหกตามเกณฑ์สามในสี่เนี่ยนะคะ มันก็เลยเกิดเป็นเรื่องเป็นราวกันเลยสิคะทีนี้ทุกคน ขอพูดถึงสสแจ้ก่อนสสแจ้เนี่ย ถูกขับออกผลในทางปฏิบัติมีจริงนะคะหลังจากนี้คือแกก็ต้องไปหาพรรคใหม่สังกัด คำถามของแอนก็คือว่า จะมีพรรคไหนกล้ารับสสแบบนี้ไหมคะ คือเส้นทางทางการเมืองแอนว่าก็น่าจะลำบากอยู่เหมือนกันนะ เพราะถ้าหาพรรคสังกัดใหม่ไม่ได้ ไม่มีพรรคไหนรับสสแบบนี้เนี่ย เขาก็จะพ้นจากการเป็นสสไปโดยปริยายนะคะ ก็คือภายใน สามสิบ วันนะ ก็หวังว่า คงจะไม่มีพรรคไหนอุตริรับไว้หรอกนะคะ หวังแบบนั้นนะอ่ะ ทีนี้อีกคนหนึ่งที่เสียงไม่ถึงก็คือสสปูอัด ที่ประชุมเนี่ยเขาเห็นว่า ควรจะตัดสิทธิ์พึงมีทั้งหมดของสสปูอัด แล้วก็คาดโทษไปตลอดสมัยการประชุมนี้นะคะ หากมีพฤติกรรมใดๆอีก ที่มีลักษณะเข้าข่ายคุกคามทางเพศเนี่ยจะต้องจัดการให้พ้นออกจากสมาชิกพรรคนอกจากนี้สสปูอัดเนี่ยจะต้องออกมายอมรับผิดและขอโทษต่อสังคมและผู้เสียหายทั้งหมด ซึ่งแน่นอน เราก็คงจะรู้สึก ว่าแบบอ้าว ทำไมผิดเหมือนกันแต่ผลออกมาต่างกันสสหญิงในก้าวไกลเองเขาก็รู้สึกเหมือนกันนะคะ หลายคนก็เลยมีการเปลี่ยนโปรไฟล์สีดำเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ถึงความไม่เห็นด้วย เช่นทนายแจมนะคะสสศศินันท์ธรรมนิธินันท์นะ ก็ เปลี่ยนโปรไฟล์เป็นสีดำโพสต์ข้อความบอกว่าอาชญากรรมทางเพศไม่ใช่เรื่องที่ควรเอามาล้อเล่น แล้วก็วันนี้เนี่ยระบุข้อความว่าเมาไม่ใช่ consent ก็คือยินยอมนะคะ อ่ะแล้วก็จริงๆคุณไอซ์รัชนก ก็ประกาศงดร่วมกิจกรรมพรรคโดยบอกว่าผิดหวังกับมติของก้าวไกลที่ไม่ขับออกนะ เอ่อเช่นกันกับคุณพัชรินทร์รามวงศ์หรือสสการกทมนะคะ ก็ชี้ไปที่สสปูอัดบอกว่าอย่าขี้ขลาดนะให้รับผิดด้วยการลาออก คือของแบบนี้มันต้องมีสามัญสำนึกเหมือนกันนะคะ แม้ว่าเสียงอะมันจะไม่ถึงเกณฑ์มันยังอะมันยังขาดไปอีกสิบคน แต่สสร่วมร้อยคนนะคะ ที่เห็นควรขับคุณออก แล้วคุณก็ย่อมรู้อยู่แก่ใจ ว่าคุณทำผิดหรือไม่ได้ทำผิด ซึ่งผลสอบออกมาก็คือว่าผิดไงนะ ก็ควรที่จะต้องมีสปิริตทางการเมืองไหมคะเคยได้ยินประโยคนี้ไหมคะว่า นักการเมืองเนี่ยความรับผิดชอบทางการเมือง อยู่เหนือความรับผิดชอบทางกฎหมาย บางทีทางกฎหมายมันเนิ่นนานมันล่าช้าแล้วบางทีมันก็อาจจะไม่ถึงเราก็เห็นหลายๆเคสนะคะที่ในท้ายที่สุดอะบางทีพยานหลักฐานมันไปไม่ถึงศาลยกฟ้องอะไรใดๆไป แต่ การแสดงความรับผิดชอบทางการเมืองเนี่ยคือตัวอย่างของนักการเมืองที่ดีและที่ควรจะเป็นที่บอกว่าเป็นนักการเมืองรุ่นใหม่ที่จะเข้ามาพัฒนาประเทศนะ อีกคนหนึ่งที่ผิดหวังคืออาจารย์ปิยบุตร ซึ่งแอนอยากจะขออ่านหน่อยนะคะเพราะว่า เผื่อที่จะเข้าไปถึง สสปูอัด อาจารย์ปิยบุตรบอกว่า เรื่องแบบเนี้ย เมื่อทั้งคณะกรรมการวินัยของพรรคและทั้งคณะกรรมการบริหารพรรค มีมติว่ามีการกระทำผิดวินัยร้ายแรงแล้ว หากสสผู้ถูกร้องเนี่ย รู้จักมาตรฐานใหม่ ในทางการเมืองอยู่บ้าง รู้จักความรับผิดชอบต่อผู้เสียหาย พรรคเพื่อนสสคนอื่นผู้สนับสนุนพรรคและสังคมอยู่บ้างคิดถึงตำแหน่งหัวโขนที่เพิ่งได้มาอย่างสสเนี่ยให้มันน้อยลงบ้างสสผู้ถูกร้องก็ควรแสดงความรับผิดชอบโดยไม่ต้องมาถึงวันนี้ที่พรรคต้องใช้กลไกตามรัฐธรรมนูญเพื่อให้ที่ประชุมสสเนี่ยต้องมาลงมติ เหตุผู้ร้องผู้เสียหายถูกกระทำ แล้วก็ถูกกระทำซ้ำอีกครั้งเมื่อต้องชี้แจงหรือถูกสื่อตามสัมภาษณ์แล้วก็ถูกกระทำซ้ำๆอีกเมื่อไม่มีการแสดงความรับผิดชอบใดๆ พรรคก้าวไกลเสียหายถูกโจมตีวิจารณ์ไม่ใช่แค่กรณีเรื่องการคุกคามทางเพศเท่านั้น แต่ยังทำให้ประชาชนพ่อแม่ผู้ปกครองไม่ไว้ใจไม่มั่นใจที่จะให้ลูกหลานของเขาได้เข้ามามีส่วนร่วมเป็นอาสาสมัครหรือทำงานกับคนของพรรค การคราวนี้ดำเนินมาถึงตอนนี้ไม่มีใครได้มีแต่เสียกันทุกฝ่ายสสผู้ถูกร้องเมื่อไม่แสดงความรับผิดชอบใดๆก็จะถูกตำหนิประณามไปตลอดอนาคตทางการเมืองน่าจะไปต่อได้ยากมากอ่ะแอนสรุปประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะว่า ภายใน แอนไม่รู้นะว่าเขาจะมีการกดดันมากน้อยแค่ไหนอ่ะแต่จากภายนอกที่เห็นน่ะ ก็กดดันหนักอยู่นะไม่ใช่แค่อาจารย์ปิยบุตรนะคะคุณช่อเองก็ออกมาเรียกร้องให้สสปูอัดเนี่ยลาออก เพราะฉะนั้นแอนก็หวังว่า ถ้าคุณ เป็นคิดจะเป็นนักการเมืองที่ดีอ่ะเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ จะสร้างสรรค์การเมืองให้มันดีขึ้นน่ะ จริยธรรมทางการเมืองของนักการเมืองเนี่ย สำคัญนะคะก็หวังว่าเร็วๆนี้จะได้เห็นข่าวการลาออกเพื่อแสดงความรับผิดชอบเนาะ